สวัสดีครับ ผมแสงอาทิตย์เพชรเรืองศรีนะครับ วันนี้จะมารีวิวเหรียญนี้ เหรียญหล่อฐานภูเขานะครับ เลื่อนสมณศักดิ์นะครับ หลวงปู่มหาศิลานะครับสิริจันโท นะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในกันเลย กล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีซีลแบบนี้ นะครับเดี๋ยวมาดูข้างใน ข้างในก็จะมีถุงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในกันเลย อันนี้เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับ เนื้อมหาชนวนเดี๋ยวขออนุญาตวางก่อนนะครับ ปึ้งเดี๋ยววางไว้นี่ก่อน เดี๋ยวมาดูใบรายการก่อนนะครับ ใบรายการ นี่ใบรายการนะครับ เนื้อมหาชนวน อันนี้นะครับ เนื้อมหาชนวนสร้าง 1,999 เหรียญนะครับ เนื้อชนวนก้นทองแดงนะครับ อันนี้เนื้อทองแดงสร้าง 2,999 นะครับ เนื้อสำริดก้นทองแดงนะครับ สร้าง 1,599 เหรียญนะครับ เนื้อนวะนะครับ นวะก้นเงินสร้าง 99 เหรียญนะครับ อันนี้เนื้อเงิน ก้นเงินนะครับ สร้าง 499 เหรียญ ช่อนำฤกษ์เนื้อสำริดนะครับ สร้าง 13 ช่อนะครับ พิเศษ ผมจะไล่จากข้างล่างขึ้นบนนะครับ เนื้อเหล็กเปียกนะครับ เนื้อเหล็กเปียก อันนี้ก็อ่านเอานะ ผมขี้เกียจอ่านยาวๆ สร้าง 999 องค์นะครับ อันนี้เนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินก้นทองคำนะครับ เนื้อเงินก้นทองคำจะเป็นแบบนี้ สร้าง 199 องค์นะครับ เนื้อเหล็กน้ำพีนะครับ ก้นทองดำนะครับ สร้าง 99 องค์นะครับ เนื้อเหล็กเปียก อะไรเนี่ย อุดผงสมเด็จนะครับผมไม่อ่าน เดี๋ยวมันจะยาวนะ ผมอ่านสั้นๆนะครับ อ่านสั้นๆเนาะ สร้าง 199 องค์นะครับ เดี๋ยวมาดูข้างบนนะ ข้างบนเนื้อทองคำบริสุทธิ์สร้าง 5 องค์ เนื้อเงินนำฤกษ์สร้าง 5 องค์นะครับ โอ้โห สร้างน้อยนะครับ ถือว่า นี่ อันนี้ก็5องค์นะครับเนื้อเหล็กเปียกผสมชั้นลงหินนะครับอุดผงสมเร็จ อะไรเนี่ย หมื่นอะไรเนี่ยหมื่นหินเหรอเนี่ยนะครับ5องค์นะครับ เนื้อเหล็กเปียกอันนี้ก็ เหมือนกันกับข้างล่างนะครับ น่าจะมีอะไรแตกต่าง เกษาอันนี้มีเกษานะครับสร้าง39องค์ เนื้อเงินนำฤกษ์สร้าง39นะครับ เนื้อทองคำบริสุทธิ์ อันนี้39นะครับอันนี้สร้าง5องค์นะครับประมาณนี้เนาะ เดี๋ยววิดีโอจะยาวไปนะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญโอ้โหหลวงพ่อความหน้าเลย <coughs> นะครับ หน้าตาหลวงพ่อนะครับ หน้าตาหลวงพ่อก็จะประมาณนี้ นะครับ เนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงจะสวยกว่านะครับจะสวยกว่าเนื้อ ชนวนนะครับ หน้าหลวงพ่อก็จะมีขีดตรงนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมขีดเห็นไหมครับเห็นเนาะ ขีดตรง นี่เห็นไหมครับเนี่ย อันนี้มหาชนวนนะครับ นี่ ตรงนี้มีขีดนะครับ อันนี้มีจุดนะครับเนี่ยเห็นไหม มีจุดเล็กๆเห็นไหมครับ ตรงฐานนะครับ ผมว่าเก๊อนาคตเก๊น่าจะทำยากนะครับเพราะว่าเหรียญ เหมือนหล่อโบราณนะครับเหรียญเหมือนหล่อโบราณเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม ความละเอียด นี่ นะครับ เห็นไหม เดี๋ยวจะส่องให้ละเอียดเลยนะครับ ราคาก็หลักพันอัพนะครับตอนนี้ ราคากำลังร้อนแรงนะครับตรงตูดนะครับ ตรงนี้เขาจะตอก ก้นทองแดงนะครับอุดกิ่งนะครับอันนี้อุดกิ่งนะ94954นะครับ ตรงนี้ก็จะตอกเป็น เดี๋ยวนะ เป็นชื่อหลวงพ่อนะครับตรงนี้เห็นไหม นี่เห็นไหมครับเราจะตอกเป็น ศิลานะครับตรงนี้ นี่เห็นไหมครับ กล้องผมมันไม่ชัดว่ะ นะ นี่เห็นไหมครับศิลา นะครับตรงนี้ก็จะตอกสอศาลานะครับเป็นสอศาลา นะครับ นี่ แต่ละเนื้อนะครับแต่ละเนื้อ <coughs> แต่ละเนื้อนะครับ ตอก number code ไม่เหมือนกันนะครับ ตอกไม่เหมือนกันนะครับ บางทีก็จะตอกสลับกันถ้าเป็นเนื้อทองแดงก็จะสลับจากฝั่งนี้มาฝั่งนี้นะครับ แล้วก็จะตอกข้างบนบางทีก็จะตอกตรงนี้นะครับอันนี้ไม่เหมือนกันนะครับแต่ละเนื้อไม่เหมือนกันนะครับ ตอกดัน number code ไม่เหมือนกันนะครับ ดูความละเอียดนะครับ รายละเอียดนะครับ เห็นไหมครับ ดูไว้เผื่ออนาคตจะมีปลอมมีเก๊นะครับ ข้างหลังก็จะเป็นยันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับจะเขียนว่าเลื่อนสมณศักดิ์ นี่เห็นไหมครับ อันนี้เป็นออกปี65 64นะครับปี64นะครับ นี่เห็นไหมครับพ.ศ. 2564นะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับนี่ ยันก็น่าจะเป็น อะอุอะ อะไรนี่โม อุ ทา อะไรนี่ อ่านได้แค่นั้นแหละ <laughs> นะครับเดี๋ยวดูรายละเอียดนะครับรายละเอียด นี่ เห็นไหมครับ มีจุดนะ ยันจะตึงนะครับยันล่องยันจะตึงเห็นไหมครับ เห็นไหมครับล่องยันจะตึง ผิวจะเรียบนะครับข้างหลัง นี่เห็นไหมครับชัดเจ๋วเลย นะครับนี่ อนาคตเก๋นี่ทำยากนะครับทำยากนะครับเก๋ เพราะว่าเหมือนหล่อโบราณนะครับเป็น นะครับเนี่ย เห็นไหม เดี๋ยวตรงคอหลวงพ่อ เส้น นะครับ บางองค์อาจจะสวยกว่านี้นะครับบางองค์อาจจะสวยกว่านี้ก็มีนะครับ ของผมสวยแค่นี้แหละ <laughs> นะครับแต่เนื้อทองแดงสวยมากนะครับเนื้อทองแดงสวยคมนะครับ แต่ละเนื้อจะมีรอยตรงนี้นะครับเนี่ย มีรอยตรงนี้เห็นไหมครับ มีทุกเหรียญนะครับเนี่ยมีทุกเหรียญเลยนะครับ รอยเล็กรอยใหญ่นะครับก็ว่าไปเพราะแต่ละเหรียญยังไงก็ ผิดเพี้ยนกันนิดนึงนะครับ นะ ก็จะผิดเพี้ยนกันแค่นิดเดียวนะครับ แต่ละเนื้อไม่เหมือนกันนะครับรายละเอียดอาจจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ละเนื้อเห็นไหม ใครจำได้ก็จำเอานะครับ <laughs> เผื่อไปเช่าเขามานะครับ เซฟไว้นะครับ เผื่อใครที่ไปเช่าเขามาอยาก มันเหมือนกันไหมนะครับ ก็มาดูได้นะครับ มันยังไม่มีเก๊หรอกนะผมว่านะ เพราะว่าพระเพิ่งออกนะครับ พระเพิ่งออกปีที่แล้วนะครับ ไอ้คนเก๊ก็ผมก็ไม่เข้าใจนะ พระก็ไม่ใช่ว่าจะราคาหลักหมื่นหลักแสนใช่ไหม ไอ้ปลอมก็ปลอมกันจังเลย นะครับ หรือว่าสวยนะครับ สวยงามนะครับโอ้โห จับยังขนลุกเลยนะครับ <laughs> ผมจับยังขนลุกเลยเนี่ย <laughs> นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอจบวิดีโอนะครับไม่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ